นมัสการครับปู่บุญ
เจริญพรครับเจริญพร
ครับ
เอาไปจังได๋เนาะวันนี้เนาะ
จอมือจอเวียนเนาะก็มา อันนั้นปู่ตัวมาเอาตัวเลขตัวเน้นตัว
เอาตัวเลขบ่เอาให้มันมั่นใจบ่
นั่นนะปู่ เอา ที่แรกปู่ปล่อยไว้ตัวใดเอาลองวางดู
เอามั่นใจเนาะ
ที่แรกนะต้องว่านะปู่ปล่อยไว้ตัวใดฝันว่าจังได
หันละปล่อยไป15 ฝันเห็นแมวออกลูก
15 โอ้ฝันเห็นแมวออกลูก
15ตุลานี่ละผู้ปล่อยไป
บ่ใส่เลขเก้าปูน่ะ โอ้150906สนอกปูน่ะ
หั่นละ
ใส่เบิ่งดูเอาไอ้ นั่นเก้ามาดู
อันนี้ก็ล่าสุดเนาะต้องจดนะคะ
โอ้ เอาปะนี่ ฝันเห็นแมวออกลูกเนาะตั้งแต่ตอนงวดเนาะปูหลังจากหันมาเปลี่ยนใดบัดนี้ปูฝันอีหยังอีกบ่เพิ่มเติมบ่ครับ
มัน บ่ได้ฝันเพิ่มเติมหรอกมาฝัน ช่วงหนึ่งมาฝันเห็นว่า พระอาจารย์ในวัดนี่ล่ะ เพิ่น มาบอกว่าไปซื้อไปเรื่อยปู่เลขไปซื้อตัวเดียวแล้วมันใหญ่ๆไว้แน่เลขมันสิอั้นว่าซั่น
เอ้าหมายความว่าไงใหญ่ๆ
บอกให้เขาเจ้าซื้อไปโลดเลขว่าซั่น
ใหญ่ๆนี่หมายความว่าไงปู
เพิ่นบ่ให้ บอกสงสัยเพิ่น ย่านเลขเพิ่นอั้นนะเพิ่นได้บอกว่าให้ซื้อกันไว้แน่หรือมันสิออกตัว้กันบ่ตัวนี้เฮาต้องความหมายต้องตีมันถือมันหรือสิออกตัวกันบ่นั่นนะ
โอ หมายถึงว่า นี่ล่ะก็จังว่ามาวิเคราะห์ซอยกันเนี่ยเดี๋ยวผมถามล่ะว่าเอ้าชื่อใหญ่ๆแนวใดสินะ
ซื้อยายไว้แน่เด้อปู่อย่าซื้อตัวเดียวหลายมันสิอั้นว่าซั่น
ครับ
ก็จัง ก็มานั่งใส่ความคิดที่กันมันจังได้ไปเรียกอายายจังได๋คั่นบ่เรียกเลขตัวเดียวไปยายจังได๋น้อวะ มันสิออกตัว
ใหญ่ใหญ่แนวใดที
จังว่าปู่มาตีขึ้นมากันมาให้อยู่หรอกตีกันมาให้แล้วเดี๋ยวนี้
อื
กันมาให้แล้ว
ม
เพราะว่า สงสัยเพิ่นอย่ามันเป็นคือก่อนนะ802ออก812คือก่อนนี่
อืม
ทีนี้เพิ่นว่ายายๆนะเพื่อนเพิ่นบอกให้เขากันไว้จังซี่บ่จักคือจังว่า
ครับผม
มาตีความหมายอย่างคักอะ
เอาตีว่าจังไดบัดนี้ปู่ตีว่าจั่งใดบัดนี้
ฮะ
ตีว่าจังได
ตีกันแล้วบัดนี้กันจาก ไอ้15นี่ก็มาเป็น05นำ
15มาเป็น05พร้อม09นี่สิเป็น19บ่
09บ่เป็นดอก19
บ่เป็น
บ่เป็น
แต่ว่าไอ้ โดยส่วนมากปู่ฝันนี่ก็คือคันสมมุติว่ามันเป็น1มีแต่สิลดมาเป็น0เท่านั้น
เป็นศูนย์
จาก0บ่เป็น1แน่นอน
บ่
เพราะว่าลัทธิแต่ละ คนบ่คือกันนะปู่ก็เลยถามจังซั่น
บัดนี้ หรือมันสิกันตัวไหนตัวก่อนนี่มัน 0696นี่ มันสิหลายตัวไปนะ เอาซ้ำตัวปู่มั่นใจนะ
อ๋อ อัน
ปู่ไปเห็นแล้วเลขเดี๋ยวนี้
ฮะ
ปู่เห็นแล้ว
เอ้าไปเห็นจังไหนปู่ลองเว้า
ฮะ
ไปเห็นจังไหนเห็นอยู่ไส
ไปเบิ่งเลขไปเอาเลขไปขอเลขน้ำปู่น้ำเพิ่นเนี่ยไปกราบขอน้ำในโบสถ์พระประธาน
บ่โอ้ไปกับ ผู้สมานนี่บ่
แม่น
โหราศาสตร์เท่านี้
ครับผมว่าสิไปถ่ายเลขธูปเพิ่น มันบ่เห็นเลขธูปครับเลขธูปนั่นเลขธูปเห็นอยู่แต่ว่ามันบ่ขึ้น
เอ้า
เลขมันขึ้นผมเห็นแดงยังครึ่งเลยบัดนี้
บ้านนี่นะอยู่องค์พระประธานในโบสถ์เนี่ย
อยู่ว่าประธานเลยขึ้นในกล้องโทรศัพท์ผมมาเอาขึ้นเป็นเลขตัวนี้บัดนี้
บ่ได้เห็นโดยตาตัวนี้ความ
เบิ่งในตาเห็นเป็นเลขตัวอื่น
เห็นตาเห็นเป็นเลขตัวอื่น
แต่เอา
แต่ว่าบัดไทยโทรศัพท์เห็นเป็นเลขตัวนึง
เลขตัวไหมบัดนี้
สร้างว่าแต่โอ้ย
ตัวแดงยังครึ่งอยู่ยังว่าห่วยว่าเอาก็เป็นสีเนาะว่าคนยิงลูกยาวๆขึ้นบัดนี้
บ่
ห่วยเป็นตัวนี้บ่ตัวกันเลขว่าซั่นดอกคือในใจบัดมาคิดได้เพราะว่าเจ้าของคิดมาหลายมื้อนั่งสมาธิจนตบยุงในดอกเคยเห็นบ่ตบยุงในดอก
บ่ดี
น่ะมันตัวเจ้าบ่เคยเฮ็ด <laughs> ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ
ตบยุงในดอก
นั่งสมาธิอยู่ในกฎ เห็นยุงตัวใหญ่ลอยมาหาตบหน้าเอิกเจ้าของยางแห้งว่าแตยุงสิกัดบ่แม่นบัดนี้มื่นตาขึ้นเอ้านั่งอยู่ในมุ้งตัวนี้ว่า บ่แม่น <laughs> ตบยุงในดอกก็ว่า
เอาบัดนี้มาเว้าเรื่อง ตัวเลขที่เห็นอยู่ในโทรศัพท์กับเห็นด้วยตาเปล่าคนละตัวกันเห็นตาเปล่าเป็นตัวใดปู่
เด็กเห็นตาเปล่าเลข334ในถูกเพิ่น
334ปู่บ่ได้ลงตัวนี้
บ่ปู่บ่
เอาลงนำนี้
บ่มัก
เอาลงนำนี้
เอาลงกันไว้ก็ได้เพื่อผู้มัก
334อันนี้ได้เห็นด้วยตาเปล่า
เห็นตาเปล่า
บานนี้บ่มั่นใจนี่ก็เลยจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
แม่น
ถ่ายไปให้หมู่เบิ่งก็น่าสมบ่ปู่
บ่มันบ่แจ้งแล้วมันมืดน้อยในโบสถ์นะก็เลยว่าลองถ่ายมันก็น่าว่าโทรศัพท์ถ่ายไว้ก็น่าว่าให้หมู่เบิ่งก็น่าว่า
ครับ
FC เบิ่งนำว่าซั่นเนาะ กดโทรศัพท์ขึ้นถ่ายมาปุ๊บเป็นตัวอื่นบัดแดงยังครึ่งอยู่บัดนี้
เป็นตัวอื่นอีก
ครับเป็นตัวอื่นเลย
บัดอยู่ในโทรศัพท์นี่แดงครึ่งเลย
บ่อยู่ในโทรศัพท์แดงครึ่งเลยตัวเห็นที่แรกก็ธรรมดาอยู่แล้วเลขถูกธรรมดาเห็นเป็นตัวอยู่นี่แหละ
ปู่ก็เลยมั่นใจว่าตัวในโทรศัพท์นี่ละ
ปู่เลยมั่นใจห้อยตัวนี้ตัวเพิ่นบอกว่าซั่นแหล้ว
มันตรงกับเลขไอ้ปล่อยตองวดบ่ล่ะปู่
มันก็ใกล้เคียง
เลขฝันแมว
มันใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียง
แต่ว่าบ่แม่น
แต่ว่าบ่แม่น
บ่แม่นตัวเดียวกัน
บ่แม่น
เอาเลข
มันมีสิทธิ์มันขึ้นมาลงแล้วเลขตัวนี้
ครับผมเลขมันมีบนมีล่างตัวล่ะ เลขมันมีบนมันมีโอกาสเป็นบนเป็นล่างได้
ล่างปู่มีให้กันข้างล่างอยู่มีอยู่
มีอยู่บ่
มีให้ข้างล่างได้บ่จะกัดล่างให้พร้อมได้บ่
ขึ้นมาตัวใดล่างปู่
ล่างมัด73 73กับ73กับ36
73กับ36เขียนไปนี่
ข้างล่าง
โอ้เอาลอกไม้ก็ได้ลอกไม้เฮ็ดให้มันละเอียดเป็นระเบียบเรียบร้อย FC เพิ่นสิได้เบิ่งบ่สับสน วันนี้เพิ่นก็สิได้ใช้โยโฮเฮวนำกัน หลังจากนั้นมันก็เที่ยเดียวเท่านั้นแม่นบ่ปู่
เท่าเดียว
ที่ฝัน
แม่นเท่านั้นล่ะ
ฝันแมวแล้วก็มานี่แล้วก็มาเห็นอยู่โบสถ์เลย
เออ
เป็นหยังปู่คือมั่นใจโตอยู่โบสถ์หลายกว่าฝันแมว
เอาไปเห็นทีหลังดิ
มันไปเห็นทีหลัง
เห็นทีหลังมันแดง
มันแดงครึ่งบ่
เออ
โอ้
ตัวแมวเป็นความฝันที่เขาแปลแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เขาแปลเขาตีใส่ซื่อๆ มันมีสิทธิ์เคลื่อนคลาดเคลื่อนได้ง่ายกว่ากัน
ครับ
ความฝันและความแปลนี่
เคยไปเห็นเลขลักษณะนี้นำต้นไม้ต้นไหลหรือว่านำเห็นนำหม่องอื่นสถานที่อื่นๆบ่บัดนี้ปู่เห็นเป็นโตนี่เคยเห็นบ่
มีแต่ในนิมิตเห็นเท่านั้นเอง
นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นอยู่ในอุโบสถพระประธาน
เป็นครั้งแรก ตอนไปนั่งลงอุโบสถมันมีเลขมันจะเป็นข้างล่างบ่ตัวหนึ่งเลข57บ่หรือแต่ว่ากระบุงมันจะบ่37นี่แหละ
เอาเดี๋ยวเขียนให้เขียนให้เขียนชื่อตัวโลดเฮาคิดว่ามันเป็นตัวใดเพราะว่าลางเที่ยก็
กันไว้แน่
เพิ่นก็ลบเฮาไว้คือกันดิ
เพิ่นสิลบ
เพิ่นบ่บอกตรงๆนี่ลางเที่ยก็ได้ โอ้ก็แปลกที่พระประธานหม่องที่ว่านี่ก็คักอยู่ดิ
กลับไปเด้อล่ะบอก
ผู้ใดไปเห็นเลขรถแหมเพิ่น
กลับสลับไปเรื่อยๆว่าถ้าเป็น520ก็ได้5
ภูมิเพิ่นดี
51 12ตัวเก่านี่บ่เป็นแล้วว่าหรือจังได๋สิเป็นอยู่บ่
ครับผมว่าอย่าให้เปลี่ยนตอน12เปลี่ยนก็ให้เปลี่ยน13ซะ
13เป็นเลขอาถรรพ์ตัวเลขออกยาก
ครับผม 31ออกได้13ออกบ่ได้
มีสิทธิ์31ออกได้
เอาลอกแล้วไปเนาะบัดนี้
แล้วค่ะ
เอาบัดนี้เว้าเรื่องตัวเน้นบัดนี้ปู่
ตัวเน้นแม่นบ่
เว้าเรื่องตัวเน้นเฮานี่บัดนี้
ตัวเน้นคือตัวเห็นว่าหมู่บ้านนี่ล่ะตัวเห็นว่าวันพระไปเบิ่งมานี่ล่ะ
ตัวเน้นเป็น250บ่ปู่
แม่นเห็น250น่ะแดงยังกึ่งอยู่ว่า
ล่างเนี่ยบัดนี้ปู่สิให้เน้นตัวใดครับ
ล่างแม่นบ่
ค่ะ 73กับ36
เออ
เน้น73บ่จ้ะปู่
ตัวเลขตัวนั่งได้มัน73นี่แหละ 73
วงกลมแม่บัดนี้
73
ความหมายที่ให้เน้น73บ่ปู่
173
ล่าง
แม่น เพราะว่ามันตอนนั้นมามีอาจารย์มาบอกว่าเน้นเลขตัวนี้ไปอย่าไปซื้อยาเด้อมามื้อหลังมานั่นปู่มานั่งว่ามานั่งสมาธิว่าเลข73ว่าซั่น สั่งลอตเตอรี่เขามาให้เขาบ่ทันมาให้อยู่นี่73
ให้ว่าปู่สั่งลอตเตอรี่ไว้แล้ว
สั่งลอตเตอรี่ไว้ให้เขามาให้บ่ทันเอามาให้สงสัยมันหาบ่ได้คือ ว่าคันมีมาให้จักใบเด้อมันเขาว่าโอ้ยคันใบเดียวผมบ่ส่งดอกปู่มันบ่คุ้มค่าน้ำมันว่าซั่นเอาสัก2ใบซะเอา2ใบก็ได้
สำคัญอยู่ดิ ครับ
ว่าซั่นเด้ออกยังเอาเด้อปู่ว่า
ครับ
ครับแล้วก็ว่า <laughs> มันบ่มาซะ แล้วก็เอาเองเนาะบ่จัก
โอ้บ่ล่ะเขาก็สิเอาคันมันมีเขาก็สิเอามาให้อยู่ล่ะมื้ออื่นนี่เลขออก มื้ออื่นน่ะนี่
มื้ออื่นน่ะคนบ่มามื้อนี้มัน
แม่นเนาะมื้ออื่นเลขออกเนาะ มื้ออื่นเลขออกบ่ายนี่ก็ได้เฮแล้วดิ ความหมายก็สิบ่พอได้
กันเด้อกันข้างล่างไว้เด้อ57 นำเด้อ
ค่ายาทันใจค่ากระทิงแดงอยู่บ่ครับว่าเพิ่นคันมันออกมาก็ได้73เนาะ
แม่นอยู่
กัน57บ่จ้าปู่
7336 นี่
แต่ว่าส่วน1 50906นี่ปู่จัดแล้ว
จัดไปแล้วแต่ต่องวดเด้อ
ครับผม เอา
กันเฮ็ดน้อยๆนี่เนาะ
กันหาหยังกัน57บ่
กันไว้
เอาก็แนวตีความฝันเนาะมันก็ยังที่
ตีความฝันมันสิว่าจังได๋
คันที่ว่าเว้าสู่กันฟังสู่โตก็จังไดอยู่ เนาะ
แม่เนี่ยบ่คือบ่บอกให้ฟังแหน่ปู่จะว่า
ครับผมนั่นล่ะบัดมันออกมาโอ้ยบ่สู่ฟังเนาะปฏิว่าอันนี้บ่แม่นว่าอยากได้เลขหลายตัวดิปู่อยากได้เลขตัวเดียวกันแค่น
บัดทานไปถือกับผู้เพิ่นมักไปถือไปตรงก็เลขเพิ่นได้มาเด็กเด็ดเด็กดังเพิ่นได้มา
ครับ
ตรงต้องใจตัวใดก็จับเอาเหรียญเอาบ่เลย ทุกคนเนาะผู้บอกอยู่พี่ผู้ออกออกอยู่พุ่นน่ะ
ครับผม
มันบ่แน่นอนหรอกครับ
ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานเนาะ
แม่น
มันมีความเป็นไปได้แล้วก็เป็นไปบ่ได้ เท่าๆกันนั่นล่ะ อ๋อเรียบร้อยจบบัดนี้ก็สิ
เรียบร้อย
เนาะ ได้ตัวเน้นก็ได้เรียบร้อยแล้ว
ให้เพิ่นเบิ่งแล้วบ่เอา
ครับผม ก็สรุปโค้งสุดท้ายปู่บุญงวดวันที่1ตุลาคม2566ต่องวดปู่บุญได้มากคือ150906ต่องวดนี่คือฝันเห็นแมว ล่าสุดบาดนี้250เห็นอยู่พระประธาน250ซึ่งปู่บุญเห็นอยู่ เห็นเอาตาเปล่ามองนี่เห็นเป็น334แต่ว่าบัดเอาโทรศัพท์ไทย เห็นเป็นตัวแดงครึ่งๆนี่คือ250แม่นบ่ปู่
แม่น
และ 215คือหยังนี่
นี่ล่ะ
กัน
215ตัวนี้คือกัน
โอ้ 215คือกัน
เพราะว่า มันตรงกับเลขแมวนำ
เพื่อศูนย์ที่เป็นเด่นขึ้นมาเป็น 1ครับผม
แม่น
โอเค รับทราบปะนี่แต่ว่าในส่วนล่างเนี่ย ปูให้มากก็คือ73เป็นตัวเน้น
แม่น
ตัวร่อง คือ36 ตัวกัน
ตัวรอง 36
57เนาะปูเนาะ
แม่นเอาตามนี้ละ
โอเคครับผมนะบัดนี้รบกวนปูซ้ำนี่แหละครับผมขอบคุณปูหลายๆครับผม
เจริญพรเจริญพรโชคหมานเด้อเบิดทุกคนเด้อ
ครับผม